เออปิด เฮ้ย ขายคนขายของคุณพี่ถ่ายอะไรนี่
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน
ไม่ต้องถ่ายหมดเลย ถ่ายรู้
วันนี้เรามาอยู่กับ
ไม่
เจ้าของร้าน
เอาผมแจ้งความนี้
ร่างอะไร ร้านอะไร ชื่อร้านอะไร
ไม่มีชื่อ
ฮะ
ไม่มีชื่อ
เจ้าของปลาทองใบเนาะ เจ้าของช้างปลาทองใบนู่นเนาะยืนอยู่นู่น
แจ้งความนี้
เจ้าของข้อหาอะไรครับ
ถ่ายคลิปแบบไม่ได้รับอนุญาตเนาะห้ามโพสเห็นใบหน้าเนาะ
อันนี้เป็นข่าวลือไอ้หนูอ๋อ
ที่ผมจะหายไปไหนเนี่ย
นี่ราคาอะไรครับ
ผมไม่รู้ครับไปเฝ้าร้านครับ
นี่มาเที่ยวได้ที่วัดป่าเจียงใช่ไหม
ครับผม
มีของขาย
มีกล้วยมีอ้อยก็ขายนะครับ
อ๋อกล้วยอ้อยขายด้วย
ครับแต่วันนี้อ้อยไม่มีครับไม่ได้ไปซื้อมีแต่แตงครับ
มีแตงล้างไหมนี่ล้างไหมนี่
ล้างแล้วครับ
อ๋อล้างแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วสวน ตรงนู้นช้างใครนั่น โอ้ตัวนั้นช้างผู้ใหญ่โอ้โหตัวนี้ช้างอบต <laughs> ตัวนี้ของอบต ส่วนทางนู้นจะเป็นของผู้ใหญ่ วันนี้อบตขายดีไหมนี่ ฮะ วันนี้ร้านอบตขายดีไหม
ยังไม่ดีเลยครับยังไม่มีลูกค้าครับ
ยังไม่มีลูกค้า
เมื่อกี้ก็มีคนมาถามจะซื้ออยู่ครับแต่ไม่รู้ราคาครับก็เลยไม่ซื้อ
เหรอทำไมไม่ขายเลยทุกอย่าง99 บาท
โอ้ย เอ้ยลุงวี
ทุกอย่าง99 บาทเนาะ
เขาก็มาถามถูกอันด้วยเนาะ ถามมาปุ๊บแม่พอลูกค้าไปแม่ผมก็เพิ่งโทรมาว่าอันที่เขามาถามเนี่ยเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ เป็นแหวน
แหวนหาง หางเรซิ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน แม่เป็นคนทำ
เดี๋ยวไปดูของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านขายดีไหม นี่ตอนช่วงบ่ายๆก็ ยังเงียบอยู่ ก็ยังไม่เข้ามานะครับ วัดนี้ก็ จะมีแต่สิ่งก่อสร้าง อะไรนี่ ส่วนด้านนี้ก็ โอ้ แวะป้อน ผลไม้น้องช้าง ขอ ปุกกี้ปุกกี้ โซนนี้ก็จะเป็น โซนช้าง ผู้ใหญ่ จ่ายยังจะสวย จ่ายเร็ว ฮะ บอเห็นบ่ หมูป่าก็หายเลย จ่ายสวย ด้านนี้ก็เป็นด้านของ ผู้ใหญ่บ้าน ก็ที่วัดก็มี นี่ก็มีช้าง มาขายของ เพื่อ หารายได้เนาะ หารายได้ ท่านใดจะเข้ามาที่วัดก็เชิญได้เนาะมี เครื่องรางของขลังแล้วก็มีป้อนอาหารช้าง ส่วนของวัดก็อยู่ด้านนู้น ของวัดก็อยู่ด้านนู้น ของวัด โอ้ย กระป้อมกระป้อม ส่วนด้านนี้ก็พระสร้าง ส่วนด้านนี้ก็มาดูพระสร้าง นี่ พระสร้างนะครับ นี่
สร้างพญานาคด้วย
สร้างปัญหาหรือเปล่า
เดี๋ยว
นี่พระสร้าง ก็มีให้ดูหลายรูปแบบ วันนี้ก็มีร้านขายของมี ร้านขายของอบตร้านขายของผู้ใหญ่โอ้โหไปเชิญกันแล้วก็มาดูพระสร้าง อันนี้พระสร้างครับพระใหม่ก็ต้อง ลุยหน่อย
พระใหม่เรียนรู้ ไม่ต้องเรียนรู้
ตัดทำไมรู้พี่
ตัดเป็นวงกลมเพื่อจะทำตัวพญานาค
นี่ก็ เขาเรียกอะไรนะคชนาค อันนี้เขาก็ต่อหางออกมาอีก กี่เมตรนี่5 เมตร
ประมาณ
ประมาณ5 เมตรเนาะ ใครมาก็แวะเข้ามาชม ยังไม่เสร็จต้องรอลงสีอีก เป็นอยู่ด้าน พระครูประกรรม ส่วนทางนู้นก็ จะเป็นโซนตัดไม้ โซนตัดไม้ ด้านนี้เป็น โซนปั้น นี่ก็ วัดสร้างนะวัดสร้างมีแต่พระสร้างพระธรรม พระธรรมมีพระธรรม วัดสร้างพระธรรมด้วยนี่ ไม่ธรรมดานะวัดป่าเจียงนี่ พระธรรมพระสร้าง ก็ออกพรรษาคงจะได้ลงสี เดี๋ยวนี้ก็ไปดูโซนของ คุณยายๆ นี่ก็เป็น โรงเรียนผู้สูงอายุ นี่จะเป็นโซนของยายๆเนาะ ของไม่ได้ลงเยอะ ลงนิดนึง ผ้าไหมไม่ได้ออก ใหญ่ๆมาไม่ครบทีมไปใส่หมด ฮะ ไปหน้าหมด อ๋อ มืดปอ เอาเนาะคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ผู้หุ่นทางคุณก็ตัดใหม่ เสียงดังแน่น้องน้อย เอาซ้ำนี่ละ อยู่ดีไม่แห้งทุกคน เจริญพร